สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานของ Edugo Standard Pack นะครับผมรวมไปถึงวิธีการติดตั้งด้วย โอเคครับ ขอแนะนำตัว Edugo ก่อนเลยนะครับ Edugo เนี่ยจะเป็นบริษัท Education Tech Startup ที่จะพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนด้วยระบบการค้นหาตัวตน และก็ค้นหาทักษะที่ผู้เรียนถนัด เพื่อให้เลือกเส้นทางการเรียนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุด สำหรับที่มาของโครงการ Edugo Standard Pack นะครับ ก็จะได้รับทุนการสนับสนุนจากอุทยานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถาบันนวัตกรรมแห่งชาติ ร่วมกับกองทุนดารารัศมีรำลึก โรงเรียนเทพศิรินทร์เชียงใหม่ และบริษัท iHerb Corporation ครับผม วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะแบ่งเบาภาระด้านการเรียนเสริมพิเศษของนักเรียนและผู้ปกครอง เพิ่มโอกาสทางการศึกษาและความสามารถในการทำข้อสอบของระบบ tcas เพื่อช่วยให้นักเรียนได้ค้นพบทักษะและสายอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเองผ่านระบบของ Edugo นะครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างตัว Edugo Wishbox นะครับ กับ Standard Pack นะครับผม จะซื้อตัวไหนไปนะครับผมก็สามารถใช้งานแล้วก็เป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือในการพัฒนาของเราได้นะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะขอแนะนำตัว Edugo Standard Pack เลยนะครับ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆ ดังนี้นะครับผม โอเค ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปที่หน้าเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท edugothailand ดอท คอม ก็ได้เลยนะครับผม โอเคครับ หลังจากเราเข้ามาที่หน้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าจอโชว์ขึ้นมาแบบทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นแพลตฟอร์มหน้าตาแบบในมือถือนะครับผม โอเค ถ้าเราเข้าผ่านมือถือเราก็สามารถกดขีดขีดสามขีดตรงที่เบอร์หนึ่งได้เลยครับ พอกดเรียบร้อยเนี่ยจะโชว์หน้าต่างขึ้นมาเลยเป็น pop-up ขึ้นมาบนรูปที่สองนะครับผม ก็สามารถเลือกได้เลยครับสำหรับเข้าสู่ระบบสำหรับคนที่เคยสมัครสมาชิกไปแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะครับ ก็สามารถเลือกที่สมัครสมาชิกได้เลย แล้วก็ถ้าใครเลือกที่เข้าสู่ระบบนะครับ จะมาขึ้นในส่วนของเบอร์สามนะครับ ถ้าใครกดผิดไปแล้วไม่เป็นไรครับ เรายังสามารถกดสมัครสมาชิกผ่านหน้าเข้าสู่ระบบได้เหมือนกันครับผม เมื่อเรากดปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผม ก็จะมีให้กรอกข้อมูลต่างๆนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของอีเมลและรหัสผ่านตรงนี้สำคัญนะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ในการเข้าสู่ระบบต่อไปนะครับ และเมื่อน้องๆกรอกข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ติ๊กยอมรับข้อกำหนดต่างๆนะครับ แล้วก็ยืนยันการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมตามรูปด้านอ่ารูปที่สามด้านขวาเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกรอกข้อมูลยืนยันอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะพามาสู่หน้าแรกนะครับผมและทีนี้ถ้าเราอยาก recheck ว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับเราสามารถกดดูโปรไฟล์ของเราได้โดยการกดปุ่มสามปุ่มสามขีดเหมือนเดิมเลยนะครับผมตรงเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมาขึ้น pop-up เป็นรูปที่สองเหมือนเดิมเลย แล้วก็ทีเนี้ยจะเห็นว่าในส่วนของกรอบข้างล่างเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็สามารถกดดูในส่วนของโปรไฟล์ได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นนะครับโชว์ขึ้นมาในรูปที่สามนั่นเองนะครับผม ทุกๆคนก็สามารถสแกนไลน์ตัวนี้เพื่อเพิ่ม Edugo Wishbox เป็นเพื่อนได้เลยนะครับเพื่อเริ่มการใช้งานตัว Edugo Standard Pack นะครับ โอเคครับเมื่อ แอดเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถกดที่ช่องแชทตัวเบอร์หนึ่งได้เลยนะครับตามรูปพอกดเรียบร้อยเปิดช่องแชทขึ้นมานะครับก็จะเป็นในรูปที่สองนะครับก็กดตรงเบอร์สองได้เลยจะเป็นฟอร์มการแจ้งการลงทะเบียนนะครับเพื่อเปิดการใช้งานตัวแพ็คของเรานะครับผมในระบบ เมื่อคลิกลิงก์ ฟอร์มการแจ้งลงทะเบียนแล้วนะครับผมก็จะพาเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับก็จะตามรูปที่หนึ่งเลยก็จะให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับตามรูปที่สองก็จะเป็นชื่อ นามสกุลแล้วก็กรอกในส่วนของตัวอีเมลนะครับ แล้วก็เลือกกล่องที่ซื้อได้เลยครับก็เลือกเป็น Edugo Standard Pack ตัวเชียงใหม่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้สำคัญมากเลยครับก็ใช้อีเมลของเรานะครับที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับถ้าแนะนำก็เป็นพวก อีเมลเจ้าใหญ่ๆนะครับที่สามารถรับอีเมลได้เพราะว่ามันจะต้องจำเป็นจะต้องรับตัว activation code นะครับเพื่อนำไปเปิดกล่องอีกทีหนึ่งนะครับผมเมื่อเรียบร้อยแล้วก็สามารถกด submit form ได้เลยอพอ submit form ได้แล้วก็จะขึ้นตามรูปขวาสุดเลยครับ ต่อไปจะเป็นการแนะนำระบบต่างๆของแพลตฟอร์ม Edugo นะครับผม ก็จะมีระบบจองคลาสติดตามผลของตัวเอง ตารางชีวิตนักเรียนแล้วก็ค้นหาความถนัดนะครับผม อ่ะมาเริ่มต้นที่ระบบจองคลาสก่อนเลยครับผมระบบจองคลาสเนี่ย จะเป็นระบบที่ให้เราได้จองโปรแกรมตามสิทธิ์ของแพ็คนั้นๆนะครับผมก็สามารถเข้าไปที่ ไลน์ ได้เลยครับซึ่งสะดวกมากเลยเข้าไปที่ช่องแชทนะครับแล้วก็จะมีเมนูอยู่ข้างล่างตรงรูปที่หนึ่งเลยครับ แล้วก็เลือกที่เบอร์หนึ่งครับจะเป็นจองที่นั่งกิจกรรม พอกดจองที่นั่งกิจกรรมเรียบร้อยเนี่ยก็จะลิงก์เข้ามาสู่แพลตฟอร์ม Edugo แล้วก็จะขึ้นกิจกรรมต่างๆมากมายครับแล้วก็เลือกกิจกรรมที่สนใจอื่นๆก็ได้นะแต่ว่าในนี้จะแนะนำเป็นการลงทะเบียนตัวสิทธิ์ที่ได้รับก่อนนะครับ ก็ มาดูได้เลยครับตามรูปที่สามครับเลื่อนมาที่ ที ยู Get ครับ ก็จะเป็น จำนวนคนที่อยู่ด้านบนนะครับ ในรูปที่สาม จะเป็นโชว์ว่าสามารถลงทะเบียนได้อีกกี่คนใกล้จะเต็มแล้วหรือยัง แล้วก็ปุ่มข้างล่างเป็นปุ่มลงทะเบียน เราก็สามารถกดได้เลยครับที่ปุ่มลงทะเบียนครับผม โอเคครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการลงทะเบียนแพ็กเกจนะครับผม เมื่อเรากดปุ่มลงทะเบียนเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะ pop up ขึ้นมาว่ามีข้อมูลในกิจกรรมนั้นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ หรือว่าระบบหลุดไปเนี่ย ก็สามารถกดปุ่มลงทะเบียนตรงนี้ แล้วก็จะขึ้นปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครเกิดล็อกอินแล้วนะครับ พอกดเข้ามาก็จะมีหน้าส่วนหน้าในส่วนของการลงทะเบียนกิจกรรมนะครับ ก็กรอกข้อมูลต่างๆ ลงไปได้เลย ในส่วนข้อมูลข้างบนเนี่ยก็จะ pop up ขึ้นมาให้แล้วนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับผม พอกรอกข้อมูลอื่นๆเรียบร้อยนะครับ ก็กดลงทะเบียนได้เลยครับ ในส่วนของระบบเนี่ยก็จะขึ้นเหมือนตามรูปนี้เลย ก็จะขึ้นว่าคุณได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นระบบติดตามผลของตัวเองนะครับ ผ่าน Edugo Premium Map นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ เราเข้ามาที่หน้า Line Chat นะครับของ Edugo Wishbox นะครับ โอเคครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ตรง Line เมนูด้านล่างนะครับ ก็เป็น Premium Edugo Map นะครับผม กดเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นให้เรา redeem code นะครับ เราก็นำตัวโค้ดเนี่ยจากตัวอีเมลนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ลิงก์ Activate นะครับ เดี๋ยวจะมีการส่งตัว redeem code ไปให้ ก็นำ redeem code เข้ามากรอกได้เลยครับผม แต่ว่าถ้าใครได้ลิงก์เนี่ยสามารถกดผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ เมื่อ Activate เพื่อรับตัว Edugo Premium Map เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขอแนะนำนิดนึงนะครับ ก็ Edugo Premium Map เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการวางแผนชีวิตการอ่านหนังสือ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัคร tcas การทำพอร์ต กิจกรรมต่างๆ ถ้าน้องสนใจก็สามารถกดผ่านตัว Edugo Premium Map เข้าไปดูได้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นระบบตารางชีวิตของนักเรียนนะครับ ก็สามารถเข้าในเมนู ไลน์ ได้เลยครับ ตามรูปที่ หนึ่ง แล้วก็กดปุ่มด้านขวาล่างได้เลย เป็นเมนู ไลน์ เลยครับ ของ Edugo Study Plan นะครับผม พอคลิกเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็จะลิงก์เข้ามาสู่แพลตฟอร์มครับ แล้วก็กรอกข้อมูลนะครับผม ก็จะขึ้นตารางเรียนมาให้เลยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้เลยครับ ก็ในส่วนเบอร์สองนะครับ ที่เห็นในรูปตรงนี้ ก็จะเป็นในรูปในหัวข้อของกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดต่างๆ ได้ ถ้าสนใจก็กดลงทะเบียนได้เลยครับ ในส่วนระบบต่อไปนะครับ จะเป็นระบบการค้นหาความถนัดผ่านระบบ Holland Code นะครับ ก็สามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ ตัวนี้ได้เลย หรือว่าเข้าผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท edugothailand ดอท คอม นะครับ เมื่อสแกนเสร็จเรียบร้อยหรือเข้าหน้าเว็บเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นในหน้าจออ่าในรูปเบอร์หนึ่งเลยนะครับผม ในรูปแรกเลยอ่าก็สามารถคลิกในส่วนของแบนเนอร์ที่โชว์ว่า Discovery Yourself นะครับผม คลิกมาปุ๊บก็จะมีบททดสอบ Holland Code ขึ้นมานะครับ ก็เลือกทำแบบทดสอบกดเลขเบอร์สองได้เลยนะครับ กดปุ่มนี้ได้เลย พอเสร็จเรียบร้อยก็เริ่มทำแบบทดสอบครับ ในเลขเบอร์สามนะครับ หลังจากกดเริ่มทำแบบทดสอบนะครับ ก็จะพาเข้าสู่แบบทดสอบของ Holland Code นะครับผม ก็จะมีเซตคำถามอยู่เซตหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมี แบบผลลัพธ์ของการทำแบบทดสอบมาให้ว่าเราเป็นคนประเภทไหนนะครับผม ก็จะสามารถคลิกดูได้มีลักษณะนิสัยเป็นยังไง จุดเด่นของอ่าลักษณะนิสัยนี้เป็นยังไง แล้วก็มีอาชีพอะไรที่แนะนำบ้างนะครับ แล้วก็ดูว่าอาชีพตรงนี้ที่เราได้มาตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผม ก็จะเป็นแนวทางในแนวทางเบื้องต้นในการเลือกคณะต่างๆให้เราได้นะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การแนะนำตัว Edugo Standard Pack นะครับผม ก็จะมีในส่วนเริ่มต้นเลยตั้งแต่การสมัครสมาชิกของแพลตฟอร์ม Edugo นะครับ แล้วก็แนะนำการเพิ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็การลงทะเบียนเพื่อใช้งานตัว Edugo Pack นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเรื่องการใช้งาน Edugo Standard Pack นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย ถ้า น้องๆหรืออาจารย์ท่านไหนนะครับ มีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ทั้งหมด สอง ช่องทางนะครับ ก็จะเป็นในช่องทางของ ไลน์ โอ เอ นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับ ก็จะใช้เป็นชื่อ Edugo Thailand ทั้ง สอง ช่องทางเลยนะครับผม วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ